ที่รักเราอยากไปเรียนยิงปืนอ่ะ
คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ ก่อนอื่นก็ต้องขอแนะนำครูฝึกของผม
เป็นคนอยู่ตั้งแต่ผมยังยิงปืนไม่เป็นครับ ตอนนี้ผมยิงเป็นไหม
ไม่เป็นครับ
มาครับเพื่อนๆทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยดีกว่าครับ สังเกตที่ปืนก่อนนะครับ มี safety flag เสียบไว้อยู่ บ่งบอกให้รู้ว่าปืนเคลียร์แล้วนะครับ แล้วก็มาจัดท่าในการยิง ทรงยังไม่ดีเท่าไหร่เดี๋ยวขอจัดอีกแป๊บหนึ่งโหไม่ได้อย่างใจเลยมาน้อง เดี๋ยวพี่ทำให้ดู
เออชอบแอ่งเงี้ย
เออ
เนี่ย
มันไปแต่สะโพกอ่ะ
อย่างนี้ดิ
เราไม่รู้ว่าตอนนี้เราอยู่ในท่าแบบไหน
เอออยู่ท่าเนี้ยตอนเนี้ยอยู่ท่าเนี้ย
เออเอาแบบนี้
มันแอนไปอย่างเงี้ย
ไม่ต้องอย่างงี้ไม่ต้องอย่างงี้เอาอย่างงี้
ตูดไปข้างหลัง
เอออย่างงี้ไม่ต้องอย่างงี้ไม่ต้องอย่างงี้
อย่างเงี้ยเหรอ
เอาอย่างงี้ อ่ะลองดู
ทรงเริ่มได้แล้วครับ เดี๋ยวให้แฟนผมลองยิงดูว่าจะเป็นยังไง
เห็นเป้าชัด
เห็นชัด
โอเค พี่ให้สัญญาณนะ
ค่ะ
Shooter you ready?
Ready.
Stand by.
เผื่อใครอยากรู้ว่าปืนตัวนี้เป็นปืนอะไร S&W 15-22 เป็นปืนขนาด.22 หรือทางบ้านเราเรียกว่าลูกกด แมกกาซีนบรรจุลูกกระสุนได้ 25 นัด ตัวปืนเป็นพลาสติกโพลิเมอร์ น้ำหนักปืนพร้อมแมกกาซีนเปล่า 2 โลนิดๆ ลำกล้องยาว 16 นิ้ว
ไม่เป็นไร ดึงสไลด์สองที หนึ่ง สองด้านไกลทิ้งในทางที่ปลอดภัย โอเค เก็บปืน ฟอร์ม
เดี๋ยวเรามาฟังเวลากันครับ 5 นัดยิงได้กี่วิ
ยิงเวลา
เท่าไหร่
292
บ้า
เอาดีๆจริง ดูในคลิปครับ
เย้